สวัสดีค่ะ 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 ทักทายค่ะ ตอนนี้อยู่สนามบินค่ะเพื่อนๆ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง ไม่สบายค่ะเพื่อนๆ คนเยอะหน่อยนะคะ มาส่งสามีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ยินไหมเอ่ย แชร์ก่อนค่ะ แชร์ก่อนค่ะ อยู่สนามบินคนเยอะมากเลย นี่นะคะ อยู่ที่แถว J กับ H อยู่แถว J อยู่แถว H ค่ะ คุณสามีบินสายการบินสีม่วงนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ พยายามใช้ไมค์เพราะว่าจะได้ตัดเสียงรบกวนออกนะคะ แต่เสียงคนไลฟ์สดเนี่ยเจ็บคอไม่สบายนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ รูปปั้นยักษ์ นี่นะคะ คุณสามีไปตรงนี้แล้ว คุณสามีไปตรงนี้แล้วนะคะ International Departure ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศตรวจหนังสือเดินทาง คุณสามีเข้าไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปกับรูปปั้นยักษ์สีเขียวนะคะ จริงๆ รูปปั้นยักษ์มีสี่รูปเนาะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นรูปปั้นยักษ์สีม่วง <coughs> คุณสามีบินสายการบินสีม่วงค่ะ จะมาไลฟ์สดประมาณ 30 นาทีนะคะเพื่อนๆจะมาไลฟ์สดประมาณ 30 นาที <coughs> คุณสามีบอกว่าคนเยอะ <laughs> อยากให้กลับไปพักผ่อนเห็นว่าไม่สบาย เสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีทุกๆ user ค่ะ ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ ช่วงเวลานี้คนเยอะมากนะคะ คุณสามีบิน รอบเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ จริงๆแล้วสามีเช็คอินเสร็จไปแล้วต้องอยู่ที่โซน D Dock นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เปิดให้ดู เราต้องมาดูเวลาออกนะคะ เวลาที่เราขึ้นเครื่อง จะมีบอกนะคะเพื่อนๆ สายการบินสีม่วง เคาน์เตอร์ที่เราเช็คอินได้นะคะ สามีเช็คอินเรียบร้อย มีไปปารีส มีไปออสโล มีไปเซี่ยงไฮ้นะคะ มีไปสต็อกโฮล์ม มิลานก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังเที่ยงคืนจะเป็นวันที่1สิงหานะคะเพื่อนๆ สามีบินวันที่1สิงหา เพราะเวลาในตั๋วเครื่องบินจะเป็นเที่ยงคืน5นาที ข้างในคนเยอะค่ะ หลังจากขึ้นบันไดไปแล้ว ข้างในคนจะเยอะ สวัสดีทักทายค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ ว่าจะมาแป๊บเดียวนะคะ I have time a few minutes อยากไลฟ์สดแต่เสียงไม่ให้เลยนะคะเพื่อนๆ นู่นค่ะ สามีไปขึ้นเครื่องทางโน้น คนที่มาสุวรรณภูมิบ่อยๆ ก็จะรู้นะเพื่อนๆเนาะ พัดมาพัดชอบเดิน survey นะคะ สังเกตตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะคะ กี่โมงแล้วคะเพื่อนๆ2 ทุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะ พัดชอบอ่านแล้วก็สังเกตเนาะภาษาอังกฤษด้วยค่ะเพื่อนๆ ทุกที่เราสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เนาะนี่ค่ะ สังเกตว่ามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็ฝึกอ่านฝึกแปลไปค่ะ liquid แปลว่าของเหลวเนาะที่นี่สุวรรณภูมิค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ เสียงไม่ค่อยจะให้เลยนะ <laughs> เสียงไม่ให้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีเก้าอี้นั่ง เดี๋ยวไปนั่งตรงนั้นสักครู่หนึ่ง หาทางขึ้นดาดฟ้าไม่เจอ แย่แล้ว มีตรงไหนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้มาส่งสามีนะคะ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วมารับสามีเนาะ วันนี้มาส่งสามีแล้วเวลาเดินเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่ง2 ทุ่มแต่สามีขึ้นเครื่องเที่ยงคืนนะคะ ต้องเช็คอินก่อนเวลานะคะเพื่อนๆ สามีบอกตกเครื่องไม่ได้ค่ะ สามีบอกตกเครื่องไม่ได้ Airport โอ้ว่าจะถ่ายรูปคนนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าพระบรมสารีริกธาตุค่ะเพื่อนๆ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะในสุวรรณภูมิ ให้เราฝึกอ่านฝึกแปลไปเนาะ บางทีเราก็ต้องรู้คำศัพท์ใหม่ๆค่ะเพื่อนๆ เรียนรู้ภาษาอังกฤษทุกที่ค่ะ อ๋อ คนไทยค่ะเพื่อน ไทยถ่ายรูป สวยเนาะ สวยจังเลย เดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จจะมาถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ลงไลฟ์แล้วจะมาถ่ายภาพนิ่งนะคะ พยายามไม่ติดหน้านักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ตรงไหนกลุ่มคนเยอะๆไม่ไปนะ สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ ต่อปิดกั้นหนักมาก ตรงนี้ wrap กระเป๋านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยาก wrap กระเป๋าเนาะ มีพี่สาวท่านหนึ่งบอกว่า wrap กระเป๋าประมาณ500ค่ะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง Can you hear me <laughs> พยายามมากเลย เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วค่ะเพื่อนๆ เสียงไม่ให้ เสียงไม่ให้เลย <coughs> ไอก็ต้องหลบใหม่ ไอก็ต้องหลบใหม่ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง7ท่านค่ะ เสียงหายกินยาเยอะค่ะเพื่อนๆไอเจ็บคอ ไอเจ็บคอ สามีก็จะเศร้านิดๆนะคะ My husband a little sad. He fly alone tonight. ข้างล่างคนเยอะ ข้างล่างคนเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้พัดอยู่ประตู6พัดอยู่ตรงประตู 6ค่ะ คืนนี้นอนคนเดียว สวัสดีค่ะ Hi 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 มีใครเข้ามาบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาลองไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ช่องนี้ขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ นี้จะปักหลักยาวแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ